สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ต่องวดเด้อค่ะ อาจารย์ขอนแก่นค่ะ ปล่อยต่องวด โอ้ เสียดายเนาะค่ะ 98 แม่ค่ะท่านผู้ชม 98 94 งวดว่างหันกะดังค่ะ มีเอฟซีคอมเมนต์อยู่เด้ค่ะว่า ระวัง 94 จะกลับขึ้นมางวดนี้ แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม 94 ค่ะ น้ำเชียร์อ่านคอมเมนต์ค่ะ สิออก 98 ก็บ่ออกเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปออกข้างหน้าค่ะ ไปออกข้างหน้า แต่ว่าเลขก็ออกงามอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เข้า 94 บนหลายสำนักอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาแต่ต่องวดก็มีแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาตามต่อตามกันใหม่กันนะค่ะ สูตรอาจารย์ขอนแก่นนี่ค่ะ หลุดต่อเนื่องกันมาสองงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม หลุดต่อเนื่องกันสองงวดค่ะ บ่เคยหลุดต่อเนื่องกันฮอดสามงวดเด้อค่ะ แต่ว่าสองงวดเคยอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ ว่าสิเป็นจังใดค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์ขอนแก่น ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นจั่งใดคะอาจารย์ อัน 98 คือไปข้างหน้าจั่งซั้นค่ะ โอ้ย เสียดายเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะ อาจารย์ได้ยินเสียงน้ำเชียร์บ่ค่ะ
อ๋อ ได้ยินครับ
ค่ะ เสียงเป็นขาดๆ เนาะค่ะ อัน มันบ่เคยหลุดกันต่อเนื่องกันสามงวดเด้เนาะอาจารย์เนาะ
อย่างหลายก็สองงวดครับ ที่เคยมีนะครับ
เนาะอาจารย์ ที่น้ำเชียร์ก็เคยเห็นค่ะ
ครับ อย่างหลายก็คือสองงวด
ค่ะ นี่เป็นงวดที่สาม แต่ว่าสองงวดน่ะต่อกันแล้วเด้อค่ะ คือหลุดเนาะอาจารย์
เบิ่งงวดนี้ครับ งวดใหม่เนี่ยครับ
แม่น เบิ่งงวดนี้ค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ
พี่น้องเพิ่นยืมไปใช้เบิดครับ
<laughs> โอ้ย อาจารย์ อัน 94 เฮาก็คักอีหลีงวดพุ้นเนาะอาจารย์ จั่งใดมาลอยเข้างวดนี้
ข้ามโขงเพิ่นยืมไปใช้เบิด มันก็เลยออกนำบ่ทัน
<laughs> แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าพี่น้องเอฟซี อันทางข้ามโขงนั่นเพิ่นก็ได้อยู่เด้ค่ะอาจารย์ ค่ะ เลขที่น้ำเชียร์เอาให้เบิ่งเด้อค่ะ ไปสามงวดพุ้นเนาะอาจารย์
ครับ สามงวดติดกันเลยก่อนจะออก
เออ บาดมาเหลือให้เฮาจั่งใดไปอันหลักร้อยกับหลักสิบวะนี่แม่ 98 พะนะค่ะท่านผู้ชม
จะออกนำก้นเขาก็อยากอายที่
<laughs> โอ้ อาจารย์ อ๋อค่ะอาจารย์งวดนี้เป็นจั่งใดก่อค่ะว่าสิเปลี่ยน
เป็นตัวเสริมนะครับ
เปลี่ยนตัวเสริมค่ะ
ครับตัวเสริมอีกตัวหนึ่ง
งวดนี้บ่มีสัญจรดีเนาะอาจารย์
ครับตัวเสริม ครับ
ออกปกติเนาะอาจารย์
ออกปกติครับ
ค่ะ งวดนี้ออกปกติเด้อค่ะท่านผู้ชม
ออกวันอาทิตย์อีกอันตรายอีกครับ
เอาวันอาทิตย์อีกบ่อาจารย์
ครับ
เอาเสาร์อาทิตย์บ่ถิ่มเลยตัวนี้
พี่น้องครับเบิ้ลครับระวัง
โอ้แต่ว่าอาจารย์ก็บอกอยู่ดีว่าระวังมันเบิ่นแล้วมันจะมาเป็นพี่น้องก็แม่นอีหลีค่ะ
อันว่าพี่น้องก็หาบ เมื่อหาบแต่พี่น้อง
แม่น วันอาทิตย์อีกแม่เฒ่าแม่นบ่
เด็กเสาร์ วันเสาร์อาทิตย์
อาจารย์ว่าวันอาทิตย์ เอาเลขคือสิบ่หนีวันเสาร์อาทิตย์อาจารย์
เพราะว่ากัน วันที่หนึ่งตรงกับวันเสาร์งวดต่อไปตกเป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันถัดไป
แม่นบ่เฒ่า วันอาทิตย์อีหลีค่ะอาจารย์
ครับ วันที่ 1 เมษายนจะติดตรงกับวันอังคาร
แม่น
วันสไลด์
ค่ะ มาค่ะอาจารย์บาดนี้สูตรหนึ่ง
ครับ สูตรหนึ่งตัวแรกได้3 7
3 7
ครับใกล้3 6ครับ
6กับหยังอาจารย์
ใกล้7คือ2ครับ
2เอาตัวเสริมอาจารย์บาดนี้
เป็น8กับ4ครับ
8กับ4ค่ะ
ครับ
ตัวเสริม8กับ4ประกบคู่อาจารย์
ได้72
72
73
73
76
76
62
62
63
63
32ครับ
32ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
มัก7ครับวันนี้
อาจารย์มัก7ว่าหันมักเก้ากับเขาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเลขติดบนรางนะครับ
เลขติดบนรางงวดว่าหัน692ติด9ค่ะ
ได้147ครับ
เลขติดบนล่าง147ค่ะ
ครับ
147ต้องมีให้เห็น1ตัวหรือ2ตัว นี่ล่ะค่ะโอ้กำลังวันน้ำเชี่ยกระลุดเนาะอาจารย์
ครับมันเริ่มต้นปีมันบ่อันนั้น
2งวดติดแล้วอาจารย์หลังจาก เริ่มต้นมาเข้าปกติอยู่1กับ7บ่มีให้เห็นเลย
เพราะว่าเลขติดนี่มันเป็นเลขบนล่างนะครับ
ค่ะ
ปีนี้หลุดรางวัลหนึ่ง ปีกายหลุดงวดหนึ่งครับทั้งปี
อาจารย์นั้น6คู่นี่มักคู่ใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
มักติด7ครับ
มักติด7 72 73 76เนาะอาจารย์
ครับระวังร้อยขามโขงวันจันทร์นะครับ
อ๋อระวังเด้อค่ะท่านผู้ชมวันจันทร์น้ำเชี่ยจะเอาไป น้ำเชี่ยผ้ารวยให้ FC ได้เบิ่งอีกอยู่ ค่ะ
บ่แน่ครับ72 73เนี่ยถ้ามันไปอาบน้ำโขง
โอ้ยอาจารย์โอ้คือเนาะ อาจารย์ หรือมันสิเอาอัน ไอ้ชุดเก่าเฮาอยู่อาจารย์
มันเป็นเดือนใหม่แล้วมันน่าสิ
เปลี่ยนเนาะ
เป็นชุดใหม่ครับ
อาจสิเปลี่ยนทีมงานไปใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับถ้าบ่มาต้นอาทิตย์แรกก็สิมาอาทิตย์สองสิเป็นลักษณะแบบนั้นครับสามารถมาต่อกัน
สูตรนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นสิไปอาบน้ำพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมพุ่นน่ะน้ำโขงพุ่นค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับจำได้ครับ
คือ
ถ้าได้ไปเวียดนามของวันจันทร์
แต่ว่าคืออาจารย์ว่าอีหลีเดะถ้าบ่มาวันจันทร์นี่ก็คือ
เป็นอาทิตย์หน้ามาใหม่เป็นชุดครับมันจะมาเป็นชุด
แม่นอยู่อาจารย์
เขาว่าไปยืมใส่ไปก้อนนี่ก็สิออกไทยอยู่ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ยืมไป3 มื้อเลยต่อกันเลยก็เลย
โอ้ย8 82 89มามื้อวานนี่เป็น93เนาะอาจารย์
ครับเมื่อลงคลิปสอนเพราะว่าสิบอกคือว่าระวังได้เลข93นะ
เสียดายค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาคันบ่ไปวันจันทร์ชุดนี้ก็อาจจะไปรอๆวันศุกร์ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นอาทิตย์หน้าแล้วเราสิออกครับคันว่าไปแล้วดีครับเพราะว่ามันจะได้ออกเลขไทย
อ๋อ อ๋อ <laughs> แต่ว่า
เสียกันออกมันจะตัวแล้วไม่รู้จะเอายังมาออก
อาจารย์เป็นไปบ่ได้เดะต้องไปตลอดเดะชุดอันของอาจารย์นี่
ครับแต่งวดนี้ก็ว่ามั่นใจอยู่ครับ ครับตัวเสียมัน
สังเกตเบิ่ง ค่ะ เอาอาจารย์ใกล้ๆมื้อเราจะค่อยเจอกันอีกเด้อค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่ามันไปอาบน้ำโขง3งวดก็เลยมาฮอดไทยบ่ฮอดมาฮอดไทยบ่ถึงเห็นไหม
ครับ ครับ
มาฮอดไทยนี่
กลับมาบ่ทัน
มาขาดตัวหนึ่งน่ะนะโอ้เพิ่นก็เว้าดีเด้อ
โอ๊ยเนาะ ครับ
ค่ะ3งวดเนาะเฒ่าเนี่ย
28 89 39
ค่ะ
ครับ
อันนี้เลขเพิ่นเข้าอยู่เลขติดเนาะเบิ่งเสริมกันไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้สูตร2เพิ่นพันมันก็ไกลเนาะ
ครับ
ค่ะ เอามาให้เบิ่งค่ะ แต่ว่าเลขออกก็นำเสนอว่าออกเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ล่างขึ้นบนหรือว่าบนล่างเฮาก็นำเสนอว่าบนล่างเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็บ่ได้ว่าแม่นหลังหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชมทุกคลิปก็นำเสนอให้เบิ่งทุกคลิปอยู่นะ
แม่น
ค่ะบ่แม่นว่าเฮาบ่ได้ลงเอามาให้เบิ่งหลังหวยออกจังซี่มันก็เป็นแต่อยากอายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นอกจากเฮาสิเขียนไว้จังซี่นะ
ครับ
มันหลายเสี้ยนเฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ ออกก็คือออกแล้วค่ะหลุดก็คือหลุดเนาะ
แม่น
ค่ะ ต้องนำเสนอตรงไปตรงมาแม่ค่ะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์เนาะแม่นหลังหวยออกนะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอ้าบ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นเลขบ่ถือเพิ่นก็มีอารมณ์แน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ปล่อยต่องวดอาจารย์ขอนแก่นเนาะค่ะ ถ้างวดนี้บ่เข้าก็จะเป็นงวดที่สามแต่ว่าเราบ่เคยเห็นเด้
แม่น
ค่ะหลุดสองงวดต่อเนื่องกันเท่านั้นค่ะ คิดว่างวดนี้สิเข้าอยู่ดอก สูตรหนึ่งเพิ่นได้3762อันนี้คือตัวเสริมคือ8กับ4เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นเน้น7เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเน้น7สองตัวบนล่างค่ะ บนล่างก็ว่าบนล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ72 73 76นั่นเลขพี่น้องอีกแล้ว62 63 32ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขติดบนล่าง147ค่ะท่านผู้ชม147ค่ะ นี่แหละค่ะ ปล่อยต่องวดค่ะ ปล่อยต่องวด แคปหน้าจอเด้อค่ะสอสนามบินน้ำเลขวิ่งตอนนี้เพิ่นมาแรงเลยตัวประกบเพิ่นหลุดเนาะเฒ่าโอ้น่าเสียดาย
ครับ เสียดายว่ามีหาเนาะ
ค่ะ นี่อีพอค่ะท่านผู้ชมเขาอีกแล้วค่ะ0กับ5อีกพะนะเพิ่นว่า นี่เลขบ่มานำกันก็แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขดับเอาอยู่เนาะ
ครับ
พอนนนี่เด้อเฒ่า
หลักสิบเป็นเลขคี่ครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
8 นี่เฒ่ามึงเนี่ย
วิ่งบนเข้า9เนาะ
ต้องเอาอันนั้นมาประกบเนาะนี่เอาวิ่ง
วิ่งล่าง
นี่ค่ะท่านผู้ชมถืออยู่คันสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่เอาเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแม่ FC ใจดีค่ะงวดนี้ล่างเพิ่นหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมล่างเพิ่นหลุดค่ะ แม่เพิ่นเข้าตัวกลับเนาะ
ครับ
คันว่างรักผิดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็อยู่บนถือว่าเข้าค่ะ เต็มเต็มค่ะ ออกตัวโต๊ดค่ะท่านผู้ชม
489
ค่ะสี่คูหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ลักซิบเพิ่นกับเขาที่ลางสองงวดติดแล้วลักซิบกอดข้อกันมาสี่หาพี่สาวยโสมาแล้วค่ะ
เต็มเต็มเลย
ค่ะ เดี๋ยวลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่นค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เพิ่นก็เว้าคือเนาะค่ะ ระวังเพิ่นสิไปอาบน้ำโค้งอีกเด้อค่ะบ่ไปวันจันทร์ก็สิไปอาทิตย์หน้าเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ไปวันจันทร์ก็จะไปอาทิตย์หน้าค่ะ ออกทางพุ่นหมดบัดนี้ อยากอายมาออกทางเลขไทยเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก็เลยเว้าคือค่ะ เอาปล่อยต่องวดเด้อค่ะ อาจารย์ขอนแก่นค่ะ ก็บ่เคยเห็นหลุดต่อเนื่องกันสามงวดเด้อค่ะ เห็นแต่หลุดต่อเนื่องกันสองงวดสูตรนี่เด้อค่ะ นี่ก็คือสองงวดแล้วหลุดต่อเนื่องค่ะ มาเบิ่งงวดที่สามนี่ค่ะท่านผู้ชม สิเป็นจั่งใดค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวพี่สาวยโสสิมาเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่พรก็เกาะติดไว้เลขบน โอ้ เข้าแต่บนเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขล่างนี่ เห็นเข้าแต่ฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม 54 เลขพี่น้องคือจั่งเอฟซีเพิ่นว่าอีหลี เซียนเพิ่นว่าอีหลีค่ะท่านผู้ชม เอาออกวันอาทิตย์อีก สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ